Ramadon Street Food เศรษฐกิจ สายน้ำ และศรัทธา
ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งมีชาวไทยมุสลิมอพยพมาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้เมืองหลวง โดยในจังหวัดนนทบุรีนั้น ประชาชนจะเข้ามาอยู่เป็นชุมชนใหญ่ คือบ้านท่าอิฐที่อยู่ใกล้เคียงกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา ภายหลังได้มีการขยับขยายมาเรื่อยๆจนถึงตำบลละหาร และสัปบุรุษของชุมชนแห่งนี้ ได้เริ่มจัดตั้งมัสยิดหลังแรก เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และเป็นศูนย์กลางประจำชุมชน โดยใช้ชื่อว่านูรุนอิสลาม แปลว่ารัศมีแห่งความสันติค่ะ
ชาวมุสลิมทุกคนจะมีข้อกำหนดบทบัญญัติของศาสนา หนึ่งในนั้นคือการถือศีลอด การถือศีลอดนั้นไม่ใช่เพียงแต่การอดอาหาร หรือการงดกิเลส แต่ยังสะท้อนถึงการศรัทธาที่แท้จริง และมีผลทางจริยธรรม คือการอดกลั้นไว้ซึ่งการกระทำความชั่ว และจากสิ่งที่ศาสนาบัญญัติ ในอดีตการถือศีลอดตามบ้านเรือนจะประกอบอาหารภายในครอบครัว และแจกจ่ายตามบ้านเรือนต่างๆ แต่ด้วยสังคมในปัจจุบัน ผู้คนต่างประกอบอาชีพนอกบ้าน จึงทำให้การประกอบอาหารในครัวเรือนลดน้อยลง
ชุมชนนูรุลอิสลามแห่งนี้มีมุสลิมอาศัยอยู่มาก จึงได้จัด Ramadon Street Food ในช่วงแห่งการถือศีลอดของทุกๆปี Ramadon Street Food ก็จะคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ ทั้งพี่น้องชาวไทยมุสลิม และพี่น้องชาวไทยพุทธ จากทั้งอำเภอบางบัวทองและอำเภออื่นๆ ในจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ออกมาจับจ่ายซื้อกับข้าวมื้อเย็นเพื่อไปละศีลอดกันอย่างมากมายครับ
อีกทั้งอาหารที่หารับประทานยากที่จะมีเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนเท่านั้น เช่น โรตีโรยแป้งนุ่มที่ทานคู่กับนมและน้ำตาล นมอินทผลัม และน้ำอินทผลัม ที่จะนิยมรับประทานในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของคนในชุมชน
ซอฟต์พาวเวอร์แหล่งใหม่ของเมืองนนท์